สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บีอยากจะมาแนะนำแพลตฟอร์มดีๆนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform แพลตฟอร์มนี้นะคะจะช่วยให้คุณสร้างธุรกิจง่ายๆ ด้วยเพียงมือถือเครื่องเดียว บีขอแนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถทำได้ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องจัดเตรียมสินค้า และไม่ต้องเดินทางไปส่งสินค้าด้วยตัวเองค่ะ ทำง่ายๆผ่านแอป ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform เพียงลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้า ระบบ Dropship Service จะทำการเชื่อมต่อคลังสินค้า เพื่อทำหน้าที่เตรียมสินค้าให้กับลูกค้าของคุณนะคะ และพร้อมจัดส่งสินค้าผ่านผู้ให้บริการขนส่งสินค้าอย่างรวดเร็วค่ะ เท่านี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรือว่ากำลังท่องเที่ยวกับครอบครัว หรือว่าคุณกำลังหลับอยู่ ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform ก็ยังคงทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เพียงแค่ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform สอง อัปเกรดตำแหน่งเพื่อรับค่าคอมมิชชั่น สาม เรียนรู้การใช้งานขยายแอปโดยการแชร์ลิงก์ affiliate
สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับยุคนี้ ใครที่อยากมีรายได้เสริมมาสร้างรายได้ในรูปแบบออนไลน์กันดีกว่าค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็สามารถสร้างรายได้แบบไม่จำกัดแล้ว ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform ครบจบในแอปเดียว